ซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยก็มีการพัฒนาท่าเรือต่างๆเรียกว่าชุดใหญ่
อือฮึ
ทั้งท่าเรือเพื่อการส่งออกการนำเข้าและท่าเรือสำหรับการเดินทางภายในประเทศไทยเราเชื่อมโยงทั้งหมดตอนนี้คือสะดวกสบายมากขึ้นเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูท่าเรือหลักๆที่เราใช้ในการนำเข้าส่งออกสินค้าก่อนนะครับก็
ครับ อืม ครับผม อ่า
แน่นอนการขนส่งทางท่าเรือเนี่ยจะประหยัดต้นทุนกว่าทางบกได้เยอะ
อืม
ตามสถิติเขาบอกได้ มีการประหยัดถึง 36% โดยเฉลี่ยนะก็คือ1ใน3 ต้นทุนลดลงนะครับอย่างท่าเรือกรุงเทพหรือว่าท่าเรือคลองเตย
ครับ อือฮึ ครับ
อันนี้ก็เรียกว่าเก่าแก่
อือฮึ
และมีความสำคัญทางระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยเรามาจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับแล้วก็ มีผู้ใช้งานเนี่ยมากกว่า10ล้านคนนะครับแล้วก็มีการรองรับสินค้ามูลค่าสูงและผลิตภัณฑ์เพื่อการบริโภคนะครับรองรับการเชื่อมต่อการขนส่งสินค้าจากท่าเรือแหลมฉบังชลบุรีซึ่งเป็นท่าเรือใหญ่อีกจุดหนึ่งเนี่ยมีการเชื่อมโยงกันนะครับช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องคนไทยมาอย่างยาวนานและก็มีการพัฒนาไปสู่อนาคตอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนอีกแห่งหนึ่งคือท่าเรือแหลมฉบังอันนี้อยู่ที่ชลบุรีนะครับก็เป็นท่าเรือน้ำลึกหลักอีกแห่งหนึ่งของไทยเรานะครับเป็นประตูการค้าระดับโลกเลยนะท่าเรือแหลมฉบังนะครับ
ครับ
เป็นท่าเรือประเภทเกตเวย์พอร์ตอันดับที่3ของโลกนะครับซึ่งยังไม่นับรวมท่าเรือทั้งหมดในประเทศจีนนะครับโดยเป็นรองจากท่าเรือลอสแองเจลิสและท่าเรือลองบีชนะครับโอ้สุดย้อดนะ
อืม โอ ยนี่ผมเพิ่งรู้เนี่ย
ว่า
โอ้โห
ถ้าใครเคยไปเนี่ยคืออลังการ
อ่าอ่าอ่าอืม
ไฮเทค แล้วก็เป็นศูนย์รวมทางเศรษฐกิจ
ครับ
ให้พี่น้องคนไทยกระจายรายได้อย่างต่อเนื่องทั้งในเรื่องของสินค้าและการทำงานนะครับมันเชื่อมโยงหมดและท่าเรือแหลมฉบังเนี่ยก็มีการพัฒนาไปสู่ระยะที่3ตอนนี้กำลังเดินหน้า
อืม ครับ อืม
ซึ่งจะช่วยสร้างงานสร้างเม็ดเงิน
ครับ
ให้กับพี่น้องคนไทยมากขึ้นไปอีกนะครับแต่ก็จะเน้นย้ำในเรื่องของการดูแลผลกระทบในเรื่องของสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปด้วยนะครับ
อืม ครับ
ส่วนท่าเรือพาณิชย์เชียงแสนอันนี้ก็เป็นทางตอนบน
อืม โอ้ขึ้นไปตรงนู้นเลยอ่า
เชื่อมโยง กับประเทศในลุ่มแม่น้ำโขงตอนบนนะครับก็คือประเทศจีนทางใต้นะครับเมียนมาและประเทศลาวนะครับซึ่งเป็นการ
ครับ อืม
ขนส่งสินค้าข้ามพรมแดนระหว่างประเทศเพื่อนบ้านด้านบน
อืม
เชียงแสนนี่อยู่มุมหนึ่งถูกไหมคุณอ๊อฟ
ครับใช่ใช่
ก็อยู่ในพื้นที่เชียงรายนะครับ
ครับ
ก็เชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านของเรา รวมถึงท่าเรือเชียงของอันนี้ก็อยู่
อืม
ในพื้นที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
ครับ
นะครับก็เป็นท่าเรือที่มีความสำคัญเชื่อมโยงกับทางฝั่งประเทศลาวนะครับทั้งส่งออกสินค้านำเข้าสินค้านะครับสร้างเม็ดเงินสร้างงานกระจายรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศ
อืม อืม
รวมถึงสินค้าทางการเกษตรสินค้าอุตสาหกรรมอาหารต่างๆมีความสำคัญอย่างมากท่าเรือนะครับถ้าไปทางใต้เนี่ยถ้าท่าเรือหลักก็คือท่าเรือระนอง
ครับ อืม อ๋ออยู่ฝั่งอันดามัน
ถูกต้อง
อืม
อันเนี้ยก็เป็นเชื่อมโยงการค้ากับกลุ่มประเทศเอเชียใต้ตะวันออกกลางยุโรปและแอฟริกา
อืม ครับ
คือเราเนี่ยมีหลายมุมเลยแล้วก็เป็นความสะดวกในการเส้นทางเชื่อมโยงกับประเทศต่างๆนะครับก็ถือว่ามีความสำคัญและที่ผ่านมาก็มีการพัฒนา
อืม ครับ
อย่างต่อเนื่องเพื่อให้มีมาตรฐานและเป็นที่ยอมรับของชาวโลกนะครับ
อืม